สวัสดีตอนเช้าครับวันศุกร์แล้ว เป็นศุกร์ที่บรรลัยจริงๆครับ คือนอนเพลินไปไหนครับเก้าแปดโมงห้าสิบเจ็ดครับ พี่น้องเอ้ย สายแล้ว โอ้ ใจเย็นรถบรรทุก บิดไปนี่เรียบร้อยครับ Z แปดร้อยกลายเศษกลายเป็นเศษเหล็กครับ สายแล้วครับรีบไปเลยครับ โหมด racing เลยครับวันนี้ ใครมาทำน้ำร่วงแถวนี้วะ วอร์มล้อนิดนึงครับ ยางยังไม่อยู่ตัวครับ ปรับคลัตช์แป๊บนึงได้ไหมเนี่ย โอเค เลี้ยวขวาหรือเปล่า ไป อืม มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ซิ่งครับซิ่ง เก้าโมงแล้วอ่ะโอ้โหจะโคตรสายเลย วิ่งอย่างระวังครับ ดูรถก่อนนะครับผม โอ้โหฝุ่น โอ้เยอะไปไหนฝุ่นเนี่ย รถกระโอ้รถกระบะไปได้ โอ้ฝุ่น อืมอ้าว อ้ายฝุ่นเยอะจังวะ มาแล้วครับ เก้าโมงแล้วครับโอ้กระจกเบี้ยวครับพี่น้อง ดูวันนี้จะไปถึงที่ทำงานกี่โมงครับ ไม่น่าเลย โคตรเพลียครับวันนี้ตื่นสายเลย เฮ้ยเชี่ยตำรวจ เย็ดเคละเอาไงเดี๋ยววะ จะขับจี้ตูดหรือว่าจะหนีหรือว่าจะยังไงดีไปไม่ถูกเลยครับผมเจอตำรวจที หรือเราจะมุดหนีครับ เฮ้ยเขา สอนสองก็ยังไงก็ตามเราไม่ทันหรอกจริงปะ ซี บี อาร์ สามร้อยจะตาม Z แปดร้อยทันได้ไงโอ้โหไม่ให้ตำรวจก็มุดเป็นนี่หว่า อาชีพ ถ้าพี่แกมุดเก่งนี่ผมก็ซวยสิครับ เอาไงดีวะแซงเลยดีไหมเนี่ย เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เฮ้ย ข้างหลังตามมาแล้วเอามาเลยมะอ่ากำลังคุยกันนะครับผม ถือวอลเลยครับอ๋อมันไปข้างหน้าดักมันเลยอ๋อไม่ใช่ครับ เดี๋ยวคนละทาง Goodbye my friend ไปคนละทางแล้วครับโอ้โห มันก็ต้องจัดไปครับ สายแล้วอะไรเงี้ย โอ้โหมากันไวมาก สิบล้อโอ้ไม่นะ โอ้โหไม่ โคตรติดเลยอ่ะ โค้งในตำนานครับ ใครมาจอดแถวนี้วะ โอ้โห วันศุกร์แห่งชาติครับ โอ้โห ศุกร์เงินเดือนออกครับวันนี้ไม่ต้องพูดแล้ว บรรลัยจริงๆครับ โคตรติดเลยอ้าวเลี้ยวซ้ายเจ็ดจัดไปผมก็อยู่ขวาสิครับพี่น้อง เอาไงดีเราไปเลนไหนดีวะเนี่ย โอ้ไปเข้าไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ อืมโคตรติดเลย โอ้โหบรรลัยครับติดทุกเลนเลย ไปรูไหนดีเนี่ย อือหือ โอ้ยใครทำน้ำหกวะ น้ำรั่วจากทางด่วนเนาะโอ้โหอะไร คัดมันแข็งๆนะวันนี้ เดี๋ยวค่อยปรับครับ รถเยอะอยู่ครับอย่าเพิ่งปรับคัด อืมไม่นะ ขอบคุณครับใจดีจังเลย ทำอะไรกันเนี่ย เจ็ดเล็กเข้าหมดเลยครับ โอ้โหนี่อะไรเนี่ยช้าจังเลย เขาทำอะไรกันเนี่ย เปิดเพลงฟังครับ ต้องไปเปลี่ยนแต่ลมแล้วนะครับ เก้าโมงครับเดี๋ยวรถกระบะเสียบ ซิ่งครับวันนี้ สายซิ่งครับสายซิ่งครับ ข้างนอกโล่งว่ะ เย็ดแค่เดี๋ยวค่อยออกครับ ประหยัดเวลาได้เยอะนะข้างนอก ระวังรถด้วยครับ เห็นรถโล่งนี่ไม่ใช่ดีใจนะ ซัดอย่างเดียวอะไรเงี้ย จะออกขวาดิเมื่อกี้เออ อันตรายครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ซ้ายแม่งติดว่ะเอาไงดีวะ เออบีบแต่ด่ากันซะ เลี้ยวไม่เปิดไฟ วันไรจริงๆ โอ้ข้างนอกไม่มีรถเลยวะ อะไรเนี่ย รถตู้มันบรรลัยก่อน โอ้เมื่อกี้เพิ่งบอกแล้วข้างนอกไม่มีรถนะติดชิป ใจเย็นเฮ้ยปิดรูดูอีก โอ้โหไปรูไหนวะเนี่ย เอาซะ ก็สายมุดนะนะ ต้องมุดดิครับแม่ Z แปดร้อยก็ไม่ได้ต่างกับมีโอหรอกครับสำหรับผม โอ้โห ไป โคตรเวอร์ครับ เอาไปรษณีย์ไทย รีบส่ง อี เอ็ม เอส หรือเปล่าครับ โอ้ นี่มัน มันแรงจริงครับวันนี้ต้องสายหรือเปล่าเนี่ย สายว่างไหม สายท่าทางจะไม่ work เดี๋ยวดูกัน เล็งแป๊บหนึ่ง มันเสียบกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้ เดี๋ยวเขาเสียบก็ได้ครับ ข้างหน้ามีคนช้าครับเสียบไม่ได้ครับ สายหมดครับสายหมด รถเมล์ไม่เอานะอย่าปิดรู โอ้เวรกรรม ปิดรูเลย ก็ขับอยู่เงี้ยมันถึงกินน้ำมันครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองอะไรเงี้ย ออกขวาก็ได้วะ ขวามันก็ติด ติดไปรษณีย์อีกโอ้ ซ้ายดีไหมเนี่ย ติดทุกรูครับ ไปรูนี้ก็ได้วะ ซีบีครับ ไปได้ไหมเนี่ย โอ้โน คลัตช์แข็งมากเลยครับตอนนี้เดี๋ยว รถติดด้วยโอ้ยเมื่อยปวดปวดมือครับเวลาขับ รถคลัตช์แข็งๆแล้วแบบ เจอจังหวะอย่างเงี้ย โอ้ข้างหน้าไม่นะครับ โอ้โห แม่งไปรูไหนดี นู่นก็ขนของโอ้พี่หนักไหมพี่ มีรถไหมไม่มีปรับคลัตช์แป๊บนึงครับ ด้านไหนมันแข็งมันอ่อนวันเนี้ยจำไม่ได้ครับ โอเค โอ้โห โอ้โหชีวิต นี่ก็ขับสะค่อมเลนเหลือเกิน เจ็ดเค เฟอร์รารี่รุ่นไหนวะ ทำไมล่ะขับเบียดอย่างเงี้ยล่ะครับพี่เจอ Z แปดร้อยนะมา รถติดอย่างงี้ยี่ห้ออะไรก็แซงเฟอร์รารี่ได้ครับ ใช่เฟอร์รารี่ไหมนะ <laughs> มันไม่เคยเห็นครับรุ่นทรงอย่างนี้ เฟอร์รารี่น้อยหรือเปล่าครับนี่มันเก้าโมงสิบสามแล้ว โอ้ ข้างหน้าทำอะไรกันอยู่ ให้ไวให้ไว ไม่ประชุมเก้าขึ้น หันษาจริงๆครับสุขหันษา ข้างหน้านี่ขับชิลมากเลยครับ โอ้โห สุขเงินเดือนออกนี่ไม่ต้องพูดครับรถติดขนาดไหน นี่มันรับปริญญาหรือเปล่าครับ โอ้โหบรรลัยเลยครับ ที่ตำรวจท่อผมดังไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ออกไปเล่นนอกครับไม่ไหวแล้วครับ มือชาหมดแล้วครับ เป็นโรคมือเท้าชาแล้วครับตอนนี้ นี่คันหน้านี่กระบะนะครับอีซูซุ ออกขวาดีกว่าวะ ขวาแล้วครับขวาน่าจะโล่งนะครับ แท็กซี่ครับ ให้ดูผมไปหน่อย